สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เล่นแมปบอสนะ ไป โอเค มีเพื่อนเล่นด้วย3คน ในคลิปผมมันมีแบบเสียง จิ้งหรีดนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่จบนะ โอเค เฮ้ย น้ำแข็ง นี่ให้ทำอะไรเนี่ย ใครเชิญมา เอาให้ไปเอากระดาษพิมพ์ โอเค ว่าไปใส่เลย 2 5 6 7 โอเค 8 ละ <coughs> เอาเยอะนะเลย โอเค ว่ามาใส่แล้ว แล้วก็เก็บถังขยะอีกสรุปพนักงานหรือว่าพานลง มั่วไปหมดละ ถ้าได้ยินเสียงปังปังปังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่บ้านผมมันทำ อ้าว ไปขโมยเค้กบอส ว้าว ว้าว โอ้ เค้กแสนอร่อย เค้กสีอะไร เค้กสีชมพู โอเค ความสนุกจะเริ่มตรงนี้ เดี๋ยวทุกคนจะได้ ฟังความสนุกนะครับ จะได้ดูความสนุกจะเริ่มตรงนี้แล้วผมจะตาย ไวมาก โอ้ อะไรวะ ไอ้เก โอเคให้ทำอะไรเนี่ย ไอ้บอสไปทำงาน แล้วก็เลยไม่รู้แล้วก็กินเลแล้วก็กินน้ำ แล้วก็ อะไรไม่รู้ออกซิเจนแล้วก็ไปดูบอสตรง ห้องกล้อง โอเคง่ายง่าย easy โอเคตอน5 ทุ่ม เฮ้ยคนสมัยนี้เขาเรียกว่าชิปแล้วเหรอวะ โอเค โอเคขวดน้ำสมัยนี้เขาเรียกว่าสับ เขาเรียกนะครับขวดน้ำสมัยเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าขวดน้ำเขาเรียกว่าสับ อ้าวบอสมาพอดี โอ้คำอะไรวะ อ่านไม่ออก อ๋อ ตี 1ละ ถ้าผมคำนวณนะผมจะตายในไม่ช้าเพราะว่าผมจะขาดอาหารตายแล้ว ไม่ก็ออกซิเจนหมดตาย โอเคเติมออกซิเจนทัน เอาออกซิเจนหมดตาย โอเคครับ รอบนี้ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยว ไปเล่นโหมดนี้นะ โหมดนี้น่าจะยากนะไว้เข้ามาไม่ได้ไว้เข้ามาได้ไม่ได้ไอ้ไก่ บาย